สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงคิดไซด์โค้งลีกรองนะครับเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่ผมทำมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็จะพูดคุยกันทุกวันพฤหัสบดีอาจจะเป็นข่าวที่ไม่ได้ใหม่มากแต่ว่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นและถูกพูดถึงในไทยลีกสองและไทยลีกสามผลการแข่งขันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรองครับแต่ผมจะมองคอนเทนต์ที่น่าสนใจสำหรับลีกสองกับลีกสามที่เรานั้นน่าหยิบยกมาพูดคุยกันแล้วมันกลายเป็นว่าสัปดาห์นี้ไม่ได้มีเพียงแค่ไทยลีกหนึ่งที่เป็นประเด็นเท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินและกฎกติกาต่างๆไทยลีกสองก็มีและไทยลีกสามก็มีข่าวสารน่าสนใจอยู่หลายเรื่องด้วยกันถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญในคอมเมนต์จากครั้งที่แล้วผมชอบมากเลยนะครับที่หลายคนบอกว่าผมเป็นตัวแทนจากจังหวัดนี้ผมเชียร์ทีมบ้านเกิดผมใส่ข้อมูลมาหน่อยครับแล้วก็หลายเรื่องที่คุณถามมาเดี๋ยวผมจะไปทำมาให้ในสถานการณ์ปกตินะครับอยากให้ไปเยี่ยมทีมนี้หน้าสนามนี้มีอาหารอร่อยอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าทำคุณแนะนำมาเลยครับผมไม่ได้เก่งทุกเรื่องและผมคิดว่าถ้ามีโอกาสเดินทางไปตามสนามต่างๆเดี๋ยวจะมีน้องๆทีมงานผมเนี่ยไปเก็บภาพมาแล้วเราเอามาเล่าพูดคุยกันเป็นการโปรโมทจังหวัดของตัวเองด้วยนะครับหนึ่งช่องทาง YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนและ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเรามาสร้างลีกภูมิภาคลีกรองให้เป็นที่รู้จักไม่แพ้กับไทยลีกหนึ่งดีกว่าครับถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวแรกกันครับผมขอเริ่มต้นที่ไทยลีกสองก่อนละกันครับเทปนี้เพราะว่าความพิเศษมันเกิดขึ้นก็คือมีบอลนัดกลางสัปดาห์ให้ดูกันด้วยไทยลีกสองเนี่ยหวดกันครบเก้าคู่เลยนะครับเป็นนัดที่สามของทุกๆทีมเตะกันเมื่อวานที่ผ่านมาสิบห้ากันยายนวันพุธนะครับแต่ประเด็นหลักประเด็นใหญ่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ผมต้องย้อนกลับไปที่เกมสุดสัปดาห์ก่อนคือดราม่าท้ายเกมระหว่างระยอง เอฟ ซี ที่พบกับเมืองกาญยูไนเต็ดวันที่สิบสามกันยายนคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเรื่องมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าแฮร์ริสันไคออนยิงประตูให้กับเมืองกาญไล่มาเป็นสองต่อสามนาทีที่เก้าสิบสามแต่ผู้ตัดสินคุณยุทธพงศ์อีศรีสิงห์เนี่ยดันไปเป่านกหวีดหมดเวลาเพราะเข้าใจว่าทดเจ็บเกมนี้แค่สามนาทีแต่เอาจริงๆเนี่ยป้ายมันขึ้นสี่นาทีกลายเป็นว่าต้องให้นักเตะทั้งสองทีมเนี่ยกลับมาเล่นกันอีกในช่วงหนึ่งนาทีที่เหลือสุดท้ายเนี่ยมันถูกพูดคุยแล้วก็ต่อว่าต่อขานวิจารณ์กันหนักเลยว่าเฮ้ยมันทำได้เหรอเพราะนี่คือความผิดพลาดของตัวผู้ตัดสินเองความรู้สึกของทั้งสองทีมจะเป็นยังไงระยองเองก็สกอร์นำอยู่พวกเขาก็คิดว่าชนะไปแล้วส่วนเมืองกาญที่เพิ่งจะไล่ตีตื้นขึ้นมาขอเวลาอีกหนึ่งนาทีก็คิดว่ามีค่าพอที่อาจจะตีเสมอได้และมีแต้มกลับออกไปทีนี้มันก็กลายเป็นเรื่องสิครับมีการถกเถียงกันนานพอสมควรแล้วมันก็เกิดจะลุกลามเหมือนกันเพราะว่าอารมณ์ในเกมมันค่อนข้างจะเดือดสินทวีชัยหทัยรัตนกุลประตูจอมเก่าของเมืองกาญถ้าใครดูถ่ายทอดสดจะได้ยินเสียงของซุปเปอร์ตีเนี่ยเข้ามาเคลียร์กับฝั่งของระยองที่เหมือนจะไม่อยากเล่นเพราะมองว่าผู้ตัดสินเป่าหมดแล้วพวกเขาชนะไปแล้วแต่เจ้าตีก็บอกนะครับว่าอยากชนะใช่ไหมผมเตะออกผมเตะออกให้กรรมการผิดก็เล่นไปไม่เป็นไรผมแพ้เองไม่งั้นมันจบไม่ได้ นี่แหละครับพอมันออกหน้านี้บนหน้าจอของการถ่ายทอดสดมันก็เลยกลายเป็นประเด็นซึ่งมีช็อตของการตอบโต้เถียงกับทางอดิศักดิ์ศรีกำปังก็ยิ่งเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์เป็นวงกว้างแต่เรื่องนี้ผมเฉยๆผมมองว่ามันคือ fact ความจริงที่นักกีฬานั้นเขาคงไม่รู้หรอกครับว่ากล้องถ่ายทอดสดต้องมาเล่นละครพูดจาให้มันดีมันเป็นเรื่องปกติของการแข่งขันซึ่งพวกเขานั้นต้องเอาจริงเอาจังคราวนี้เรื่องมันจบดีมากตรงที่ว่าหลังจากกลับมาเล่นกันครบหนึ่งนาทีเกมก็จบคือระยองชนะไป สามสอง หลังจากจบเกมก็เคลียร์กันเร็วครับเพราะว่าอดิศักดิ์ศรีกำปังไปโพสต์ใน Facebook ของตัวเองว่ามีการติดต่อไปเคลียร์ใจกับสินทวีชัยแล้วโดยมีข้อความระบุว่าวันนี้ตัวเขาได้โทรคุยกับสินทวีชัยและสินทวีชัยก็ส่งข้อความกลับมาตัวเขากับสินทวีชัยนั้นไม่มีอะไรกันแค่เข้าใจผิดกันนิดหน่อยบวกกับอารมณ์ร่วมของเกมฟุตบอลซึ่งตัวเขากับสินทวีชัยก็ขอโทษซึ่งกันและกันและอภัยให้กันในสิ่งที่ไม่เข้าใจกันก็จบได้ดีครับทุกคนส่วนข้อความที่สินทวีชัยตอบกลับมาถึงอดิศักดิ์ก็น่ารักด้วยครับเขาบอกว่าตัวเขาเองดีใจที่ได้คุยกันต่างคนต่างมีอารมณ์ร่วมเป็นเรื่องปกติเกมฟุตบอลมันมีรสชาติซึ่งทั้งคำพูดและกิริยาที่สื่อออกไปอาจจะดูไม่สวยวงเล็บเท่าลูกที่เองยิงพี่อ่ะก็มีการชื่นชมกันด้วยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วเมื่อเกมจบสบายใจและโชคดีในทุกๆอย่างเอ๋นี่ก็คือสิ่งที่นักกีฬาเขาเคลียร์ใจกันรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอันนี้ขอชื่นชมจริงๆเนี่ยมันก็มีเคสแบบนี้มาแล้วนะครับในบอลต่างประเทศเกิดขึ้นในลาลิกาสเปนเกมที่เซบีย่าพบกับทางกรานาดาฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด เหตุการณ์เดียวกันเลยครับคล้ายกันมากๆเซบีย่านำอยู่ สองศูนย์ แล้วกรานาดาเนี่ยมาได้จุดโทษช่วงท้ายเกมไล่ขึ้นมา หนึ่งต่อสอง ทดเจ็บ สี่ นาทีเหมือนกันเล่นไปแค่ สาม นาทีผู้ตัดสินเป่าจบเกมแต่สุดท้ายเนี่ยมีการเช็คว่ายังเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีก็กลับมาเล่นกันต่อสุดท้ายผลก็ยังลงเอยที่เซบีย่าชนะ สองหนึ่ง อยู่ดีจากนั้นมาว่ากันต่อเรื่องของสถานการณ์ไทยลีกสองเมื่อวานมีเกมกลางสัปดาห์ที่เตะกันเก้าคู่ลงสนามมีบิ๊กแมตช์ครับตราดเจอกับสุโขทัยทั้งสองทีมเพิ่งจะร่วงตกชั้นจากลีกสูงสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วและออกสตาร์ทสองนัดต่างฝ่ายต่างเก็บหกคะแนนเต็มชนะคู่แข่งรวดมาเกมนี้ลงเอยด้วยความมันจริงๆครับมีถึงเจ็ดประตูตราดเนี่ยได้ก่อนสองประตูจากบาโบมาร์คแลนดี้แล้วก็อธิคุณมีท้วมส่วนทีมเยือนค้างคาวไฟไม่ยอมครับไล่ตีเสมอตามมาจากออสมันโซแล้วก็วูกึนยองแต่ตราดมันหนีไปอีกครับโดยเฉพาะลูก สามสอง ที่ได้จากการโซโล่เดี่ยวของวาโดมิโรซัวเรสและก็เปาโลคอนราโดให้ตราดนำ สี่สอง แม้ว่าสุโขทัยจะมาได้จุดโทษเป็นประตูไล่ขึ้นมาจากออสมันโซแต่ก็ไม่ทันจบเกมตราดชนะสุโขทัย สี่สาม โอ้โหโคตรเดือดครับเป็นเกมที่ถึงใจพระเดชพระคุณเจ้ามากในช่วงกลางสัปดาห์สำหรับลีกรองเท่ากับว่าตอนนี้ไทยลีกสองเตะไปสามนัดตราดคือทีมเดียวที่ชนะรวดได้เก้าแต้มเต็มยึดจ่าฝูงส่วนผู้ที่ตามมามีเจ็ดแต้มก็มีแพร่ยูไนเต็ดเชียงใหม่ เอฟ ซี แล้วก็ลำพูนวอริเออร์สขณะที่สุโขทัยก็ยังเกาะกลุ่มนำอยู่นะครับมีหกคะแนนแต่ที่น่าสนใจคือกลุ่มท้ายตารางนี่แหละครับผ่านมาสามนัดขอนแก่น เอฟ ซี กับราชนาวียังเก็บแต้มไม่ได้เลยออกสตาร์ทแบบนี้บอกเลยนะครับน่าห่วงมากเอาเป็นว่า มันยังเหลืออีกหลายเกมก็จริงให้สู้ๆแต่ถ้าเกิดว่ายังปรับทีมหรือว่าเนื้อแท้ของสภาพทีมผู้เล่นเนี่ยมันอาจจะยืนระยะไม่ได้ก็อาจจะ bye bye ตั้งแต่ช่วงต้นได้เหมือนกันส่วนสิ่งที่ต้องชื่นชมเป็นพิเศษสำหรับเกมคู่ใหญ่ของตราดกับสุโขทัยผมว่ามีดีลที่สุโขทัยตาถึงมากๆนะครับการคว้าตัวน้องแชมป์ชาวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลกองกลางในวัย ยี่สิบหก ปีอดีตเยาวชนเด็กปั้นของเมืองทองและก็ถูกส่งตัวไปให้หลายทีมยืมเก็บเลเวลทั้งมหาสารคามนนทบุรีแพร่ยูไนเต็ดแล้วก็กำแพงเพชรพอหมดสัญญาเนี่ยเขาก็เลือกเส้นทางตัวเองไปเล่นในลีกรองกับฉะเชิงเทราแล้วก็มาอยู่กับบางกอก เอฟ ซี ในไทยลีก สาม เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาใครจะไปคิดครับว่าย้ายมาครั้งข่าวไฟจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงแล้วยิงประตูต่อเนื่องเอาเป็นว่าถ้าเกิดเซ็นสัญญาระยะสั้นไว้ผมว่าจีบจีบไว้ล่วงหน้าก็ดีนะครับผมบอกเลยว่าถ้ายังดีต่อเนื่องแบบนี้กลัวจะอยู่ลีกรองไม่นานขณะที่หลายสนามสำหรับเกมเมื่อวานนี้ฝนตกแน่นอนคุณภาพและเทคโนโลยีการดูแลหญ้ายังไม่เท่าไทยลีกหนึ่งฉะนั้นไม่แปลกเลยครับที่จะเห็นการโยนบอลขึ้นไปข้างหน้าเพราะสนามมันแฉะต่อบอลลำบากและก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวดวลกันเป็นส่วนใหญ่ดูเหมือนจะกลายเป็นของชอบซะแล้วครับน้าฉ่วยสมชายช่วยบุญชุมจริงๆถ้าเกิดว่าใครจำกันได้สมัยที่น้าคุมปลาทูขนองสมุทรสงครามในสมัยไทยพรีเมียร์ลีกชาวบ้านมาเยือนเนี่ยหืดขึ้นคอเอาฟอร์มมาทิ้งกันเป็นแถวครับแต่ลูกทีมของน้าไม่มีปัญหาในการเล่นเลยจะเละเทะแค่ไหนก็มาเถอะครับบุกตามเสียงเชียร์สไตล์เตะทิ้งแล้ววิ่งไปรุมไปไปมาตราดเล่นหน้าฝนนี่จะโกยแต้มเป็นกอบเป็นกำเอานะครับต่อกันที่ชัยนาทฮอร์นบิลดีกว่ายักษ์ใหญ่ในเวทีนี้อีกหนึ่งทีมเพราะว่าเคยขึ้นขึ้นลงลงบนลีกสูงสุดมาแล้วแต่เล่นมาสามนัดในฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใครครับเสมอหนึ่งแพ้สองซึ่งหลังจบเกมกลางสัปดาห์สิบห้ากันยายนที่แพ้อุดรธานี เอฟ ซี คาบ้านหนึ่งต่อสองอยู่ไม่ไหวแล้วครับตัดสินใจตั้งสุเมธอยู่โตผู้ช่วยขึ้นมาเป็นผู้ฝึกสอนแทนและก็ดันทางโรนัลโบเรติขึ้นไปแขวนเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคซึ่งประธานสโมสรอย่างคุณอนิรุทธนาคาใสก็บอกว่าขอเวลาในการปรับตัวอีก สองถึงสาม นัดรอตัวหลักกลับมาสมบูรณ์ทุกอย่างน่าจะดีขึ้นแต่ตอนนี้ต้องเร่งปรับทีมให้กลับมาเล่นตามปรัชญาของสโมสรให้ได้ก่อนคือการครองบอลซึ่งขอให้แฟนบอลเข้าใจและก็ให้โอกาสด้วยขยับไปที่เกมปัญหาที่ต้องเอากติกามาเล่าให้ฟังกันอีกคู่หนึ่งนะครับสำหรับเคสของเมืองกาญยูไนเต็ดกับอยุธยายูไนเต็ดในช่วงกลางสัปดาห์ต่อเนื่องมารัชานนท์กัญญาทองแบ็คขวาของค้างคาวไฟได้บอลคืนหลังจากกรวิทย์นามวิเศษเพื่อร่วมทีมแล้วพยายามใช้หน้าขาพักบอลแต่บอลเนี่ยมันดันเด้งขึ้นไปโดนมือเป็นจังหวะต่อเนื่องซึ่งทีแรกเนี่ยอูเซนยะลาผู้ตัดสินในเกมนี้เป่าจับฟาวล์แฮนด์บอลนะครับแล้วก็ให้เป็นจุดโทษแต่สุดท้ายเนี่ยไปคุยกับผู้ช่วยผู้ตัดสินแล้วเปลี่ยนใจสรุปว่าไม่เป็นแฮนด์บอลแน่นอนครับคนดูบางส่วนก็งงว่าอ้าวแบบนี้ได้ด้วยเหรอไม่ฟาวล์ได้ยังไงแต่ว่ากันตามกติกาตามเหตุการณ์ผู้ตัดสินพิจารณาถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่ากฎแฮนด์บอลระบุชัดเจนว่าแฮนด์บอลจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผู้เล่นพยายามใช้มือสัมผัสบอลในทันที แต่ในกรณีของรัชชานนท์เนี่ยเขาตั้งใจจะใช้หน้าขาพักบอลแล้วก็เล่นต่อแต่มันดันเด้งไปโดนมือแบบไม่ตั้งใจซึ่งเป็นจังหวะต่อเนื่องคราวนี้ครับถ้าเกิดไทยลีกสองมี วี เอ อาร์ ผู้ตัดสินไม่ชัวร์ก็สามารถขอดูภาพช้าย้อนหลังได้ในกรณีที่คิดว่าอ้าวบอลโดนมือจากจังหวะต่อเนื่องแต่ขอเช็คเพื่อความชัวร์ได้ไหมว่าแขนของรัชชานนท์เนี่ยกางผิดธรรมชาติหรือเปล่าพยายามกางเพื่อไปช่วยในการสัมผัสบอลหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดดูในถ่ายทอดสดภาพช้าก็เคลียร์ครับแขนกางออกมาจริงแต่ลักษณะเป็นธรรมชาติเหมือนช่วยในการพยุงตัวเพื่อรักษา balance ของร่างกายมากกว่าไม่ใช่เจตนาทำให้ตัวใหญ่ขึ้นหรือในศัพท์ผู้ตัดสินก็คือ additional move ส่วนที่ถามว่าทำไมกลับคำตัดสินได้เพราะว่าบอลยังไม่ได้เข้าสู่การเริ่มเล่นใหม่ในจังหวะต่อไปครับก็เอาเป็นว่าพลาดแล้วก็กลับมากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงคำตัดสินไอ้มุมเนี้ยก็ต้องชื่นชมกันส่วนมุมไหนที่พลาดแล้วไม่ยอมรับแล้วไม่ออกมาพูดเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ครับไปต่อกันที่ไทยลีกสามบ้างดีกว่านะครับอย่างที่ทราบกันออกสตาร์ทมาเริ่มฟาดแข่งกันตั้งแต่สี่กันยายนเพื่อจะแข่งไปได้แค่สามโซนเท่านั้นคือโซนเหนือโซนใต้โซนตะวันออกเฉียงเหนือจากปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้อีกสามโซนอย่างกรุงเทพและปริมณฑลโซนตะวันออกและตะวันตกเนี่ยยังไม่สามารถเริ่มเปิดซีซั่นแต่สุดสัปดาห์นี้ครับแฟนลีกรากหญ้าจะได้รับข่าวดีเมื่อมีการยืนยันแล้วครับว่า สิบแปด กับ สิบเก้า กันยายนโซนตะวันออกและตะวันตกจะได้รับอนุญาตให้เริ่มแข่งขันได้แต่ยังต้องเตะภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดเท่ากับว่าเหลือแค่โซนเดียวแล้วครับคือกรุงเทพและปริมณฑลที่ยังไม่สามารถออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ได้แต่คาดกันว่าอีกไม่นานเกินรอครับที่ไทยลีกสามจะแข่งเต็มรูปแบบทั้งหกโซนเราไปดูผลงานของหนึ่งทีมไม่น่าสนใจในโซนใต้ดีกว่าครับเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตั๋วเลื่อนชั้นอย่างสโมสรนครศรียูไนเต็ดเพราะหลังจากพลาดเป้าหมายสำคัญไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วแม้จะทุ่มงบประมาณสร้างทีมไปเยอะแต่พวกเขาก็ยังคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆก่อนที่ความพยายามจะเริ่มผลิดอกออกผลในซีซั่นนี้นะครับออกสตาร์ทอย่างร้อนแรงเก็บชัยไปสองเกมรวดและเป็นการบุกไปชนะกระบี่ เอฟ ซี ทีมที่คว้าสิทธิ์ไปแข่งขันในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะรองแชมป์โซนใต้เมื่อซีซั่นที่แล้ว สองศูนย์ ต่อด้วยการเปิดบ้านชนะทางสุราษฎร์ซิตี้ สามหนึ่ง เก็บหกแต้มเต็มรั้งจ่าฝูงของตารางแน่นอนครับตัวชูโรงของพวกเขาที่เติมเต็มได้เป็นอย่างดีในซีซั่นนี้ก็คือในรายของเดียโกโอลิเวราซิลวากองหน้าสัญชาติบราซิลอดีตแข้งขวัญใจสาวกนครปฐมยูไนเต็ดที่มีส่วนสำคัญในการพาทัพเสือป่าราชาเนี่ยคว้าตั๋วเลื่อนชั้นไต่เต้ากลับสู่เวทีไทยลีกสองในฐานะดาวซันโวของศึกไทยลีกสามเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด เกมล่าสุดเนี่ยเข้าเหมาคนเดียวสามลูกครับกดแอตทริกไปตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกด้วยซ้ำนับเป็นผลงานที่ร้อนแรงสุดๆและน่าจะทำให้สโมสรแห่งนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สูงตามเป้าหมายก็เป็นหนึ่งทีมครับที่กำลังมาแรงและก็น่าจับตามองมากๆสำหรับทัพมังกรแดนใต้ซึ่งนอกจากผลงานในสนามที่กำลังมาแรงแล้วในโลกโซเชียลพวกเขาก็มีกระแสดีไม่แพ้กันนะครับล่าสุด สดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่วันมานี้แฟนเพจอย่างเป็นทางการของสโมสรที่ใช้ชื่อว่านครศรียูไนเต็ดก็มียอดติดตามพุ่งขึ้นไปสูงกว่าครึ่งแสนคนเข้าไปแล้วนะครับนับว่าเป็นกระแสตอบรับจากคอบอลชาวใต้ที่เฝ้ารอกันมานานกับความหวังที่อยากจะเห็นตัวแทนฟุตบอลแดนสตอกลับไปโลดแล่นในลีกที่สูงกว่านี้อีกครั้งหนึ่งต้องยอมรับว่าวงการฟุตบอลในภาคใต้ผลงาน drop ลงไปหากเทียบกับทีมอื่นในภาคอื่นๆที่ผลัดกันขึ้นมาสร้างชื่อในลีกใหญ่หลายต่อหลายซีซั่นการเติบโตของทัพมังกรแดนใต้สโมสรนครศรียูไนเต็ดก็น่าจะเป็นยาที่ช่วยในการกระตุ้นให้บรรดาสโมสรอื่นๆในโซนนี้เนี่ยอยากจะยกระดับทีมให้สูงขึ้นเพื่อไปต่อกรด้วยและแน่นอนครับมันยิ่งทำให้แฟนบอลชาวใต้กลับมามีความหวังอยากเห็นทีมในภูมิภาคของตัวเองไปได้ไกลกว่านี้เพราะด้วยทรัพยากรและฐานแฟนบอลที่พร้อมจะ support แต่มันกลับกลายเป็นว่าพอเอาเข้าจริงๆณเวลานี้ก็มีทีมอย่างแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่จะเป็นสโมสรที่ไปได้ไกลที่สุดกับการโลดแล่นอยู่ในไทยลีก สอง จนเราแอบเห็นว่าคอบอลชาวใต้หลายคนโดยเฉพาะแถบจังหวัดชุมพรจะถือโอกาสรวมตัวเดินทางไปเชียร์ทีมอย่างประจวบ เอฟ ซี ในเวทีลีกสูงสุดบ่อยๆเพราะถือเป็นสโมสรที่มีพื้นที่ติดกับพวกเขามากที่สุดผมเชื่อว่าแฟนบอลไทยทุกคนเนี่ยนะครับอยากจะเห็นบรรยากาศเก่าๆสมัยที่วัวชนแดนใต้สงขลา เอฟ ซี เคยสร้างประวัติศาสตร์มีแฟนบอลเข้าชมที่ตัวเลขสูงกว่า สามหมื่นหกพัน คนนัดที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ เอฟ ซี ในสมัยศึกดิวิชั่นหนึ่งปี สองพันสิบเอ็ด หากบรรยากาศในสมัยเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันกลับมาได้จริงๆนะครับคงเป็นอะไรที่ช่วยปลุกกระแสวงการลีกไทยได้ดีมากๆและปิดท้ายด้วยประเด็นร้อนที่พูดถึงกันในไทยลีก สาม โซนภาคเหนือในเกมที่ สี่ แคว เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับวัดโบสถ์ซิตี้ หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมากับเรื่องราวของการเปลี่ยนตัวเกินจำนวนครั้งที่กำหนดครับซึ่งในไทยลีก สาม เนี่ยวางกติกาให้แต่ละทีมสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ห้าคนในระหว่างเกมจะเปลี่ยนได้ไม่เกินสามครั้งก็เหมือนกันหมดทุกลีกนะครับแต่ไม่นับรวมการเปลี่ยนตัวในช่วงพักครึ่งซึ่งประเด็นที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันคือในเกมดังกล่าวทางสี่แควเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวไปถึงสี่ครั้งนั่นเท่ากับว่าเกินจำนวนที่กติกากำหนดไล่ตั้งแต่ครั้งแรกพวกเขามีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นในนาทีที่หกสิบออกไปหนึ่งคนจากนั้นเนี่ยนาทีเจ็ดสิบเจ็ดผู้ตัดสินที่สี่มีการชูป้ายเปลี่ยนตัวครั้งที่สองให้กับสี่แควแต่คราวนี้พวกเขามีนักเตะมายืนรอเปลี่ยนตัวสองคนพร้อมกันซึ่งคนแรกเนี่ยเปลี่ยนไปตามปกติไม่ได้มีอะไรแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่จูลี่ดาวเตะต่างชาติหมายเลขเก้าของทีมอีกคนหนึ่งเนี่ยกำลังถูกถอดกำลังจะวิ่งออกจากสนามมาเปลี่ยนตัวกับเพื่อนดูจากคลิปที่มีการถ่ายทอดสดเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าระหว่างที่เขากำลังวิ่งไปเปลี่ยนตัวข้างสนามผู้ตัดสินเนี่ยเป่านกหวีดให้สัญญาณสี่แควเล่นลูกเตะมุมก่อนที่ทีมจะโดนสวนกลับทำให้จากที่จูลี่กำลังจะวิ่งไปเปลี่ยนตัวเมื่อเห็นอย่างนั้นเขาก็รีบวิ่งกลับไปช่วยทีมเพื่อรับมือกับจังหวะที่กำลังจะถูกสวนกลับทำให้เขายังอยู่ในสนามต่อไปจากนั้นนาที แปดสิบสาม เกือบ แปดสิบสี่ เนี่ยผู้ตัดสินที่สี่ก็ชูป้ายส่งสัญญาณเปลี่ยนตัวให้กับสี่แควซึ่งเป็นครั้งที่สามโดยถอดจูลี่ที่ยังอยู่ในสนามออกก็เป็นว่าทางฝั่งเจ้าบ้านใช้โควต้าจำนวนครั้งในการเปลี่ยนตัวครบไปแล้วแต่ถัดมานาที แปดสิ สิบเก้า ผู้ตัดสินที่สี่ยกป้ายเปลี่ยนตัวให้กับผู้เล่นฝั่งสี่แควอีกครั้งนั่นเท่ากับว่าเป็นการเปลี่ยนตัวเกินโควต้าที่กำหนดจากการที่ระบุเอาไว้ว่าเปลี่ยนได้แค่สามครั้งในระหว่างเกมซึ่งเรื่องนี้แม้ว่าจะมีรายงานว่าทางคู่แข่งอย่างวัดโบสถ์ซิตี้ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแต่ทาง Match Commissioner ได้เขียนรายงานไปยังบริษัทไทยลีกจำกัดให้ทราบเรื่องและคาดการณ์ว่าจะมีการลงโทษฝ่ายจัดการแข่งขันออกมาซึ่งร้ายแรงถึงขั้นที่สี่แควอาจจะโดนปรับถึงแพ้เลยทีเดียวเพราะถือว่าเป็นการกระทำผิดกติกาแต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับก็มีกระแสจากแฟนบอลออกมาเหมือนกันว่าอ้าวแล้วทีมงานผู้ตัดสินล่ะไม่ได้เช็คหรือว่าทางฝั่งสี่แควเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวครบตามโควต้าไปแล้วแถมยังมีการชูป้ายและก็อนุญาตให้มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นมาในครั้งที่สี่อีกทั้งๆที่ทีมงานผู้ตัดสินเองน่าจะรู้ดีว่ามันเป็นการทำผิดกติกาเรื่องนี้ก็คงต้องรอบทสรุปและคำอธิบายจากฝ่ายจัดการแข่งขันกันต่อไปนี่ก็เป็นหนึ่งเคสที่น่าสนใจนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะลงเอยอย่างไรแต่ถามว่าผิดไหมมันผิดแน่นอนครับอยู่ที่ว่าจะกล้าออกมายอมรับกันหรือเปล่าและก็อธิบายให้มันเคลียร์เพื่อที่จะทำให้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของคิดไซด์โค้งลีกรองในทุกวันพฤหัสบดีนะครับให้กำลังใจกันสองช่องทาง Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนดูบอลให้มีความสุขในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมาสรุปเรื่องของความพร้อมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งกันให้ได้ติดตามกันว่าเกมวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นี้มีความมันคู่ไหนรออยู่บ้างลาไปแล้วสวัสดีครับ